ปลัดนะคะนักวิชาการศึกษาแล้วก็นักพัฒนาเจ้าหน้าที่การเงินเนี่ยรับผิดชอบในแต่ละส่วน รองปลัดนะคะท่านจะรับผิดชอบในเรื่องของหญิงตั้งครรภ์ ส่วนนักวิชาการศึกษานะคะจะรับผิดชอบในเรื่องของปฐมวัยแล้วก็นักพัฒนะคะจะรับแล้วก็การเงินนะคะจะรับผิดชอบในเรื่องของสภาเด็กทีนี้นะคะปัจจัยทั้งทั้งหลายทั้งมวลที่พูดคือเน้นในเรื่องของกิจกรรมนะคะ เป้าหมายนะคะก็คือจากหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะกลับไปนะคะก็คือจะดำเนินการเลยเพราะว่าตอนนี้มีคำสั่งแบ่งหน้าที่ชัดเจนแล้วก็มีการประชุมแล้วนะคะสำหรับเรื่องของหญิงตั้งครรภ์เนี่ยก็ หญิงตั้งครรภ์ในตำบลณเวลานี้นะคะยี่สิบเอ็ดคนซึ่งหลังจากที่เราได้รับความรู้จากโครงการนี้แล้วนะคะ อิ๋วจะไปสนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมหญิงตั้งครรภ์อ่านหนังสือให้ลูกฟังนะคะก็คือจะจัดกิจกรรมหรือมีการประชาสัมพันธ์นะคะให้หญิงตั้งครรภ์ในยี่สิบเอ็ดคนที่เราได้สำรวจมาแล้วเนี่ยพยายามอ่านหนังสือให้ลูกฟังในช่วงระหว่างท้องเพราะว่าจากที่การ ได้เข้าอบรมเนี่ยรู้เลยรู้เลยว่าจริงๆแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสามารถพัฒนาการเด็กเด็กได้ไม่ว่าจะเด็กที่อยู่ในตั้งครรภ์หรือว่าเด็กอยู่ในช่วงศูนย์ถึงสองขวบเนี่ย ก็จะจัดกิจกรรมนะคะให้ออกเสียงรูปภาพง่ายๆเช่นผลไม้สัตว์แล้วก็สิ่งของต่างๆซึ่งอิ๋วเองก็มีหลานเนี่ยก็คือพยายามจะบอกเขาว่านี่คือสับปะรดนี่คือตัวไก่อะไรเงี้ยซึ่งเขาแปดเดือนแต่เขาก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เราบอกหรืออุปกรณ์ที่เราเอามาให้ดูก็อาจจะใช้ตัวเองเป็นเป็นมาตรฐานด้วยนะคะสำหรับเรื่องของเอ่อกลุ่มแรกก็คือหญิงตั้งครรภ์ศูนย์ถึงสองขวบเนี่ยอาจจะใช้ผลไม้ที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยอ่านออกเสียงให้เขาฟังว่านี่คือมะละกอส้มเงาะให้เขาเห็นรูปด้วยแล้วก็อ่านออกเสียงซึ่งจะประชาสัมพันธ์นะคะเน้นการประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งเสริมให้หญิงตั้งครรภ์ในช่วงวัยนี้นะคะศูนย์ถึงสองขวบ จัดกิจกรรมที่ที่อิ๋วได้อธิบายไป ส่วนเรื่องของปฐมวัยนะคะสองถึงสามขวบสองถึงห้าขวบเนี่ยจะดีลกับพี่นักวิชาการศึกษานะคะซึ่งวันนี้ติดภารกิจให้จัดกิจกรรมนะคะเน้นเปลี่ยนบ้านเป็นโรงเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครูเพราะอิ๋วเชื่อว่าเวลาที่เราค่ะมีมีหลานหรือมีลูกหลังจากที่รับลูกรับหลานมาแล้วเนี่ยก็จะมานั่งเล่น แล้วก็สอนว่ามีการบ้านไหมพยายามสร้างความตระหนักให้ผู้ปกครองมากขึ้นให้เขาได้เป็นเป็นพ่อแม่และเป็นครูในเวลาเดียวกันอันนี้จะดำเนินดำเนินการเลยนะคะเพราะว่า พี่นักวิชาการศึกษาเนี่ยก็ทำเป็นแผนออกมาแล้วนะคะว่าจะมีการเยี่ยมบ้าน ที่จะทำเดือนตุลานี่คือเยี่ยมบ้านผู้ปกครองแล้วก็เด็กปฐมวัยนะคะปีห้าเจ็ดแล้วก็วางจัดการแผนการเรียนการสอนการอ่านซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจากที่ฟังพี่นิดหนึ่งนะคะนักวิชาการศึกษาเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการเรียนการสอนจะบกพร่องไปในเรื่องของการอ่านซึ่งจากวันนี้ที่เข้ามาประชุมในวันนี้นะคะจะต้องเข้าไป ส่งเสริมหนุนเสริมในเรื่องของการอ่านให้มากขึ้นใช้หลักวิธีการอ่านการเรียนการสอนง่ายๆเช่นจากที่มะขามป้อมสอนเราก็คือการเล่านิทานจากภาพการเล่าเรื่องจากภาพการเล่านิทานจากฝีมือวาดเขียนของเด็กเองจัดมุมหนังสือที่ทำให้เด็กตื่นตาตื่นใจ เจ็ดสิบ สามสิบ เหมือนที่มะขามป้อมบอกเน้นการสั่งหนังสือหนังสือที่ทำให้เด็กเข้าเดินมาหามุมหนังสือโดยที่เขามีความรู้สึกว่าเขาจะได้เจอสิ่งแปลกๆใหม่ๆตรงนี้นะคะก็คือได้ความรู้จากการประชุมครั้งนี้มากก็คือจะไปทำแน่นอนเพราะว่าพี่นักวิชาการศึกษาเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพอยู่แล้วซึ่งอยู่ค่อนข้างจะผ่านงานออกได้เลยว่าหญิงตั้งครรภ์นะคะรองท่านรองปลัดเป็นผู้รับผิดชอบส่วนนักวิชาการศึกษาเนี่ยก็ผลักในเรื่องของปฐมวัยได้เลยแล้วก็นำสื่อที่อยู่ได้ความรู้เก็บเล็กๆน้อยๆจากที่การประชุมในวันนี้ไปสื่อต่อในเรื่องของสภาเด็กเนี่ยคืออยู่เป็นคนทำอยู่แล้วแล้วค่อนข้างจะรู้ เอ่อวิเอ่อเขาเรียกว่า บริบทของเด็กเด็กในเด็กในสภาอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนมีลักษณะแบบไหน ดันเขาเข้าไปให้เขารับรู้และตระหนักถึงเรื่องของการอ่านแล้วก็แหล่งก็คือแหล่งส่งเสริมสนับสนุนนะคะอบตกศนโรงเรียนแล้วก็ชัยไลท์นะคะพมจรพสตเนี่ยจะเป็นผู้ส่งเสริมและหนุนเสริมกระบวนการที่ผ่านทั้งหลายทั้งมวลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังสือบุคลากรวิทยากรก็คือจะต้องมีการคอนแทคกันและเป้าหมายที่สำคัญที่สุดที่หญิงจะต้องทำให้ได้ก็คือห้องหนังสือตำบลซึ่งเอ่อเป็นเป็นเป็นจุดประกายที่นี่เลยนะคะว่าเออเรายังขาดห้องหนังสือ ซึ่งตอนนี้ที่ตำบลอยู่ยังไม่มียังบกพร่องในเรื่องนี้แล้วต้องต้องกลับไปรายงานให้ท่านปลัดทราบแล้วก็ผู้บริหารท่านใหม่เข้ามาว่าควรจะมีห้องหนังสือกลางห้องหนังสือตำบลเนี่ยให้กับตำบลดอนมะสังเราซึ่งอย่างที่บอกเพราะว่าอย่างอย่างตัวอยู่เองแค่มาประชุมสองวันยังรู้สึกว่ารักการอ่านมากขึ้นสนใจที่จะอ่านมากขึ้นสิ่งที่จะทำในสามกลุ่มเนี่ยมันก็น่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆก่อนแล้วค่อยต่อยอดเป็นกลุ่มใหญ่ๆค่ะแล้วก็ทั้งหลายทั้งมวลก็คือเป้าหมายเนี่ยก็คือ หญิงตั้งครรภ์เนี่ยอยู่ทำอยู่แล้วก็จะชัดเจนในเรื่องของกิจกิจกรรมเสริมในเรื่องของอ่านหนังสือให้ลูกฟังเนี่ยตุลาพฤศจิกายนทำได้เลยนะคะส่วนปฐมวัยเนี่ยรู้สึกว่าพี่หนึ่งเขาจะไปซื้อหนังสือมาแล้วนะคะก็จะดำเนินการได้เลยภายภายในช่วงตุลานี้ขอเป็นการวางแผนก่อนน่าจะดำเนินการได้ในช่วงพฤศจิกายนแล้วก็เป็นระยะยาวไปเลยนะคะถึงกันยาส่วนสภาเด็กนี่อยู่นัดเดือนตุลาค่ะเดี๋ยวจะทำการประชุมแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็หนุนเสริมในเรื่องของการอ่านเข้าไปแล้วก็ผู้รับผิดชอบนะคะก็จะเป็นนักถักทอซึ่งจะเป็นอยู่จะเป็นผู้นำอยู่ในเรื่องของของการประชุมแล้วก็อบตก็จะเป็นผู้หนุนเสริมในเรื่องของงบประมาณแล้วก็อาจจะมีภาคีข้างนอกด้วยก็มีแค่นี้แหละค่ะ